ถ้าเกิดคลิปนี้เสียงดัง ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โหโห นี่มันกิจกรรมการร้องเพลงสินะ บอกข่าวกิจกรรมผู้ชนะในการโปรโมท วัด
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาบอกข่าวสารเรื่องกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรมนะครับร้องเพลงให้ทันสำหรับเพลงไม่ใช่ของผมนะครับ คือนะครับใครที่ร้องทันแล้วก็ตรงจังหวะเป๊ะที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะด้วยการตอบแทนในการโปรโมทช่องนะครับสำหรับใครที่บอกว่าจะ แบบจะติดตามช่องที่ชนะแล้วซับมันไม่ขึ้นคือผมจะไปไล่ด่าทุกคนเลยนะครับ ที่บอกว่า
ว้าว ว้าว ไปไล่ด่า ถ้ายอด ถ้าเกิดใครเป็นผู้ชนะนี่ เขาจะโปรโมทช่องสินะ โอ้ นายไม่เป็นไร ให้เราจัดการการโปรโมทช่องเอง โอเค ใครเป็นผู้ชนะเดี๋ยวเราจะช่วยนายเอง <laughs> โอเค
แบบ จะติดตามช่องนั้นแล้วซับไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อลงโทษของคนที่แบบจะบอกว่าติดตามแล้วซับไม่ขึ้นก็คือนะครับ ห้ามลงคลิปเป็นเวลา3วันส่วน
โว้ ห้ามลง ถ้าเกิดใครแพ้เหรอ ห้ามลงคลิปเป็นเวลา3วัน ว้าว ผมเป็นคนที่ ขี้เกียจ ใช่ เนอะ ผมเป็นคนที่ขี้เกียจอ่ะ ให้คนอื่นมาลุมด่า ก็อย่างนี้นี่แหละผมอ่ะ ว้าว นายนี่มันอะไรเนี่ย What ช่างมันเถอะ
คนที่แพ้ก็มีคนที่แพ้เนี่ยก็มีข้อลงโทษด้วยนะครับ คนที่แพ้ก็คือนะครับ ห้ามลงคลิปเวลา1วัน ห้ามลงคลิปเวลา1วัน ส่วน
เฮ้ย เมื่อกี้บอกว่า3นี่ก็เป็น1 What <laughs> ผมไม่เข้าใจที่เขาพูดอ่ะ
และข้อกติกาในกิจกรรมนี้ก็คือนะครับพอดู คลิปเพลงที่ผมจะอัปโหลดในเวลาตอนเช้า6โมงเนี่ย คือนะครับพอดูคลิปนั้นจบแล้วนะครับให้มาอัดวิดีโอนะครับแล้วก็ร้องให้ตามให้ด้วยนะครับจากนั้นก็ลงครับ
อ๋อ วิดีโอไอ้ที่อยู่ตรงนี้สินะ อ๋อ นี่ลองดูหน่อย เพลงไม่ใช่งั้นหรือ เมื่อกี้เนี่ยผมว่าร้องเพลงไม่ใช่ว่างจัดเลย
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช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 ่ไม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 ่ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ใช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 ่ไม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 ่ใช่
ว้าว2 นาที ว้าว ที่เมื่อกี้ผมร้องเพลง <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย ว้าว แบกโลอีกอี <laughs> ไม่ใช่ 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 ใช่แหละ มันเป็นเพลงเนื้อหาที่ดีมาก <laughs> โอเค บทลงโทษเงินหรือ ก็ประมาณไม่เจ็บอะไรมาก ปะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่นะไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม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 ่ใช่ ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค stop ก่อน stop ก่อน นี่ ดูที่ตรงนี้ยังไม่จบเลย
ขึ้นคือผมจะไปไล่ด่าทุกคนเลยนะครับ ที่บอก
เดี๋ยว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 ไล่ด่า
ก็ร้องให้ตามให้ด้วยนะครับ จากนั้นก็ลงครับ จากนั้น ผมพอผมดูวิดีโอจบผมก็จะ คัดเรียงวิดีโอนะครับ ว่าวิดีโอนั้นน่ะ มันดีหรือเปล่า มันตรงกับวิดีโอร้องเพลงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็บอกข่าวสารก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
โอเค bye bye เด้อ โอ้ กิจกรรมอะไร กิจกรรมอะไรเนี่ย โอ้ ฮะฮะ โอเคนะ ก็นะ bye bye